มีดีรายวันช่วงนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปชมภาพความประทับใจค่ะ เมื่อพี่น้องชาวมุสลิมนำเรือมาร่วมส่งพุทธบริษัททำบุญทอดกฐินทางน้ำที่วัดพ่อท่านจบหรือว่าวัดธาราวดี หนึ่งเดียวในนครศรีธรรมราชไปชมภาพกันค่ะ หลังจากที่พ้นเทศกาลเข้าพรรษาจะเข้าสู่ฤดูการทอดกฐินประจำปี เช่นทุกปีนะคะ ซึ่งล้วนแต่เป็นไปในทำนองเดียวกันค่ะ แต่ว่าที่วัดธาราวดีหมู่ที่ 3 ตำบลบางจาก อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช จะมีความสวยงามในวิถีชุมชนริมลำน้ำในย่านนี้และน่าชื่นชมอย่างมาก ดูเหมือนจะกลายเป็นพิธีที่มีเพียงแห่งเดียวของนครศรีธรรมราช หรืออาจเป็นแห่งเดียวของภาคใต้ ที่มีการตั้งขบวนกฐินกันทางเรือ และแห่มาตามลำน้ำที่สำคัญนะคะจะมีพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านที่เป็นชาวไทยมุสลิมจำนวนไม่น้อยค่ะนำเรือมาเข้าร่วมขบวนบรรทุกพุทธศาสนิกชน มาส่งยังท่าน้ำของวัด ซึ่งจะมีการปฏิบัติเป็นประจำเช่นนี้ทุกปี เพื่อร่วมกันรำลึกถึงพ่อท่านจบ หรือพระครูธรรมธาราธิคุณ อดีตเจ้าอาวาสพระเถราจารย์หมอแผนโบราณ รักษาผู้คนที่กระดูกหักนับหมื่นคน ซึ่งมรณภาพไปแล้วหลายปี เป็นสิ่งยืนยันถึงความรักความศรัทธาของชาวบ้านในย่านนี้มาเป็นเวลานาน พระมหาวิทวัฒน์เจ้าอาวาสวัดธาราวดีรูปปัจจุบัน และยังคงดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลบางจากเปิดเผยค่ะว่า จริงๆแล้วพิธีกฐินทางน้ำมีมานานแล้ว ก่อนหน้านั้นต่างคนต่างเดินทางมาจนเต็มลำน้ำหน้าวัด แต่ไม่มีการจัดระเบียบใหม่มาเมื่อ 4-5 ปี ด้วยการรวมขบวนเรือมาพร้อมกันจนเกิดความสวยงาม และเป็นพิธีการที่ไม่เหมือนที่ใดในนครศรีธรรมราชหรือภาคใต้ชาวบ้านจะรวมตัวกันมาแบบนี้กลายเป็นความสวยงามทางวัฒนธรรม ที่สำคัญมีพี่น้องชาวมุสลิมที่ประกอบอาชีพประมงนำเรือมาช่วยกันบรรทุกผู้คนพุทธศาสนิกชนจากตลอดแนวลำน้ำมาส่งกันที่ท่าน้ำให้มาทำบุญ เป็นการรำลึกถึงพ่อท่านจบ เมื่อครั้งอดีตเป็นที่รู้กันดีค่ะว่านอกจากพ่อท่านจะเป็นหมอกระดูก รักษาแบบพื้นบ้านตามวิชาที่ท่านสืบทอดกันมาแต่โบราณมีผู้คนที่มารักษากับท่านนับหมื่นคน ตลอดหลายสิบปีที่จำวัดอยู่ที่นี่ และที่สำคัญนะคะ ท่านยังเป็นอดีตช่างเครื่องยนต์เรือ จะคอยช่วยเหลือบรรดาพี่น้องชาวเรือมุสลิม เมื่อเวลาเรือเสียจะนำเรือมาจอดท่าน้ำหน้าวัด ท่านจะมาช่วยซ่อมให้เสมอโดยไม่คิดมูลค่าใดๆ จนกลายเป็นความผูกพันระหว่างพ่อท่านกับพี่น้องชาวมุสลิมย่านนี้ จนกระทั่งท่านมรณภาพลูกหลานครอบครัวชาวมุสลิม ยังคงรำลึกถึงท่านเมื่อมีงานบุญก็จะคอยมาช่วยเหลือสนับสนุนตลอดค่ะ
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด